เปิดไปหน้าที่58เรื่องของพระเถระชื่อว่าธรรมาราม อันว่าพระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภซึ่งพระเถระชื่อว่าธรรมารามตรัสแล้วซึ่งพระธรรมเทศนานี้ว่าธรรมารามโมธรรมรโตดังนี้เป็นต้น ได้ยินว่า อันนี้ก็ เป็นประโยคลักษณะ ขึ้นมาก่อนเลยฉะนั้นถ้าเป็นอารจิเตเป็นประโยคลักษณะ เราจะนิยมใส่คำว่าอัตถี ถ้าเป็นมุตเตเราก็จะเป็น วัจนี ฉะนั้นอาโรจิเตก็นิยมใช้คำว่าอัตถีครั้นเมื่อเนื้อความ ว่าได้ยินว่าครั้นเมื่อเนื้อความว่า อันว่าการปรินิพพานอันว่าการปรินิพพานนี่มี ของเราจะมี โดยอันล่วงไปแห่งประชุมแห่งเดือนสี่ก็อิโตมาสโตแต่เดือนนี้ดังนี้อันพระศาสดา ตรัสแล้วอันพระศาสดาตรัสแล้วอันว่าภิกษุทั้งหลายไม่ใช่นี่มันเป็นสมาอันว่าภิกษุ มีพันไม่ใช่หนึ่งทั้งหลาย อันนี้เอาปริวาริตวาวิจริงสุแปลพร้อมกัน เที่ยวแวดล้อมแล้วซึ่งพระศาสดา ในภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้นหนาอันนี้ยก ภิกขุสุเข้ามา ใน ภิกษุทั้งหลาย เหล่านั้นหนา อันนี้ก็ปุถุชนะอันนี้ก็ยกภิกขุมาด้วย อันว่าภิกษุทั้งหลายผู้เป็นปุถุชน ไม่ได้อาจแล้วเพื่ออัน อดกลั้นหรือเพื่อทรงไว้พร้อมซึ่งน้ำตาทั้งหลาย อันว่าธรรมสังเวชหรือว่าความสังเวชในธรรม เกิดขึ้นแล้วอันนี้ก็ยกภิกขุนางเข้ามาแก่ภิกษุหลายผู้เป็นขีณาสพ อันว่าภิกษุทั้งหลายแม้ทั้งปวง วัตวาแต่มากล่าวแล้วว่า อันว่าเราทั้งหลายจะกระทำอย่างไรหนอแลดังนี้ ย่อมเที่ยวไป โดยการผูกกันเป็นพวกโดยการผูกกันโดยความเป็นพวกแค่นี้ อันนี้ก็เป็นกิรศัพท์ อนุสวนถะกิรศัพท์อนุสวนถะ แล้วก็จะเอาตัวประธานข้างล่างก่อนก็ได้คืออเนกสาสะภิกขุ สายกตาในวิจริงสุวิจริงสุอาหิบทกตุวาจก ที่เหลือไล่มาได้เลยสัทธารา อะนะทิตกตาในอาโรจิเต กระโดดเข้าเลขในปรินิพพานังสายกตาในภวิสติภวิสติอหิบทกตุวาจก อิโตวิเศษณะของมาสโตมาสโต อาปาทานะในไหน โดยอันล่วงไปแห่งประชุมแห่งเดือนสี่แต่เดือนนี้คำในตัวนี้ ฉะนั้นมาสโตอปาทานะในจาตุมาสัจเยนะ มี แห่งเราของเราการปรินิพพานของเราและแห่งเรา ภาวาทิสัมมันทะใน ปรินิพพานังฉะนั้นภาวาทิสัมมันทะในปรินิพพานังข้าในตัวประธาน แล้วก็จาตุมาสัจเยนะโดยตติยาวิสนะในภวิสติอิติสัพสรูปะในอัตถี อัตถีลักษณะในอโรจิเตอโรจิเตลักษณะกิริยา ส่วนตัวนะพิจารณาอยู่ด้านหน้าเราสัมพันธ์ไปแต่แรกแล้วก็หมดแล้วก็หมดเลยไม่ต้องกลับไปสัมพันธ์อีก แล้วก็สัทธารัง อาวุตกรรมะในปริวาเรตวาปริวาเรตวาสมานะกาลกิริยาในวิจริงสุตถวิสนะของภิกขุสุภิกขุสุนิทารณะในปุถุชนาภิกขุปุถุชนาภิกขุนิทารณิยะปุถุชนาวิสนะของภิกขุภิกขุสยกตาในอาสขิงสุอาสขิงสุอหิบทกตุวาจกนาสัพปฏิเสธะในอาสขิงสุ อสุนิ อาวุตกรรมะในสันทาเรตุงสันทาเรตุงสุมัตถสัมปทานะในอสักขิงสุฉะนั้นตรงนี้จะแปลว่าซึ่งแต่บางที่เขาแปลว่าอย่างเนี่ย แต่ว่าเราแปลสันทาเรตุงมา ซึ่งมันตลอดก็อสุนิก็แปลวุตกรรมะในสันทาเรตุงสันทาเรตุงตุมัตถสัมปทานะในอสักขิงสุ ต่อมาธรรมะสังเวโค สยกตาในอุปชิอุปชิอายุบทกตุวาจกขีนาสวานังวิเสนะของภิกขุนางภิกขุนางสัพพทานะในอุปชิปีสัพอเปกตาเท่ากับสัพเพสัพเพวิเสนะของภิกขุภิกขุเสกตาในวิจารันติวิจารันติอธิบทกตุวาจกเขาเหล็กในไม่ยัง เสกตาในกริสามะกริสามะอธิบทกตุวาจกกิงนุสองสัพอุชนะถะโขสัพวัจนาลังกานะอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาปุพพการะกริยาในวิจารันติวัคคะพันธเนนะ ย่อมเที่ยวไปโดยการผูกกันโดยความเป็นพวกตติยาวิเศษณะในวิจารันติ ปะนะ
ก็
ปะนะ ส่วนว่า ปะนะส่วนว่าประกาศนะปะนะส่วนว่า อันว่าภิกษุชื่อว่าธรรมาราม รูปหนึ่ง ย่อมไม่เข้าไป สู่สำนักเราแปลว่าสู่แล้วกัน บางคนแปลว่าซึ่งย่อมไม่เข้าไปหาซึ่งอันนี้เราย่อมไม่เข้าไปสู่ เราไม่มีคำว่าหาย่อมไม่เข้าไปสู่สำนักของภิกษุทั้งหลาย แล้วก็ผู้อันภิกษุทั้งหลายกล่าวอยู่ว่าดูก่อนท่านผู้มีอายุ โอ้มันมีอะไรบ้างเนี่ย ก็มี ตะวังตะวังภิกขุนาง ก็สันติกัง แล้วก็ภูมิภาคคือนายนะอุป สัง กะมะสิ ดูก่อนท่านผู้มีอายุอามาท่านย่อมไม่เข้าไปสู่สำนักของภิกษุทั้งหลายกิ่งค่อยอะไรแต่นี้ ไม่ให้แล้วแม้ซึ่งคำตอบแล้วก็ ไปติมาตรงนี้จินเตตวา คิดแล้วว่า ได้ยินว่าอ่านว่าพระศาสดาจักปรินิพพานโดยอันโลกไปแห่งประชุมแห่งเดือนสี่ ก็อ่านว่าเราอาหารอยู่นี้เป็นอาหารอันนี้เป็นอาหาร กับจากกับอัมหี ก็อ่านว่าเราเป็นผู้มีราคะไม่เป็นปราดแล้ว ย่อมเป็นครั้นเมื่อพระศาสดาทรงพระชนอยู่นั่นเทียว อันว่าเราก็ขึ้นมาอีกอันว่าเราพยายามแล้วจักบรรลุซึ่งพระอรหันต์อย่างนี้ ผู้เดียวเทียวอยู่ๆย่อมนึกถึงย่อมคิดย่อมตามระลึกซึ่งธรรมอันพระศาสดาแสดงแล้วเอาแค่นี้ จากนั้นตัวกิริยากุภาค กิริยากุภาคโอ้ เยอะนะ หนึ่ง สอง สามสี่ เห็นไหม ก็คือ เราก็เอาตัวนี้ก่อนนามศัพท์สัญญาปนศัพท์ปนศัพท์ ปักขันตระโชตกะนามศัพท์สัญญาโชตกะเท่ากับธรรมาราโมเอโกก็ดีธรรมาราโมก็ดีวิสนะของภิกขุภิกขุสัญญกตาในอุปสังกัมมติ อาวัชติจินเตติ และอนุสรติ เวลาเราเขียนนะเราก็จะใช้มายมก มายมกมันก็คือเอาทั้งตัวนี้ตัวนี้นี่แต่เวลาเราพูดคืออุปสังกมติอาวัชเชติจินเตติและอนุสติก็เป็นอาหิบทกัตตุวาจกแต่เวลาเราสัมพันธ์ตอนเขียนเราใช้คำว่ามายมกตัวเดียว ก็จะเขียนอาหิบทกัตตุวาจกได้เลย เราใช้คำพูดอะไรอีกแล้วก็คือ สีกตาในอุปสังกมติ อาวัชติจินเตติและอนุสติเดี๋ยวก็เป็นมายมกแล้วก็เป็นอาหิบทกัตตุวาจก ถ้าเกิดเป็นภาษาพูดก็ อันนี้นี่และอันนี้นะกริยาสี่บทไอ้บทกัตตุวาจกอันนั้นมันก็ใช้คำเยอะเกินไปใช้มายมกแล้วก็เขียนวาจกได้เลยก็ได้ ต่อมาภิกขุนัง สามีสมถะในสันติกังสันติกังสัมปาภูยตมะในอุปสังกมตินาสัพปริเสทะในอุปสังกมติภิกขุหิอะนะพิหิตกตาในวุจจมาโนอาวุโสอารัปนะตวังเสกตาในอุปสังกมสีอุปสังกมสีอธิบทกตุวาจกนาสัพปริเสในอุปสังกมสี กิ่งเพราะเหตุอะไรเหตุในอุปสังกัมมสิแล้วก็ภิกขุนางสามีสัมปทะในสันติกังสันติกังสัมปาปุริยกัมมะใน อุปสังกัมมสิ อิติสัพอาการะในอุจจมาโนอุจจมาโนอภันตรกริยาของภิกขุปีสัพอเปกถาเข้ากับปฏิวัตนังปฏิวัตนังอวุตตกมะในอัตตวาอัตตวาอุปาการกริยาในจินเตตวาเข้าเรียกในกิรศัพท์อนุสมณถะสถาไสกตาในปรินิพายิสติปรินิพายิสติอธิวัตกตุวาโจจาตุมาสัจเยนะ ตติยาวิเสนะในปรินิพายิสติ จะสัพวกยาพระพะอหังเสกตาในอัมหิอัมหิอธิบทกตุวาโจอวีตราโควิกติกตาในอัมหิสัทธริลักษณะในทรมานีทรมานีลักษณะกิริยาเอวสัพอวัทรณะเท่ากับทรมานีอหังเสกตาในวายมไม่ใช่อหังเสกตาในปาปุริสามิปาปุริสามิอธิบทกตุวาโจวายมิตวาปุพาการกิริยาในปาปุริสามิอะระหะตังอวุตกรรมะในปาปุริสามิอิติสัพอาการะในจินตตวาจินตตวาปุพาการกิริยาในวิหารโต วสัพอวัทรณะเท่ากับเอกโกเอกโกวิเศษณะของ ภิกขุข้างบนนี้ พอเราไม่ใส่อุตวามาถ้าเราไม่ใส่อุตวามานะตัวนี้ก็จะเป็นวิเศษณะของภิกขุข้างบน แล้วก็วิหารโตอภันตรกิริยาของภิกขุสัทธาราอนะพิจกตาในเทสิตังเทสิตังวิเศษณะของธัมมังธัมมังอวุตกรรมะในอาวัชติจินเตติและอนุสรติคำในกิริยาภาคสามตัวหลังนี้ทั้งหมดเลยอวุตกรรมะในอวัชติจินเตติและ อนุสรติ แล้วก็หมดมีตัวไหนยังเหลือไหมไม่มี แปลต่อ อันว่าภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้วแก่พระตถาคตเจ้าว่าข้าแต่พระผู้เจริญนี่สิเนหะมัตตังปิอันนี้ยกกรณังขึ้นมา อันว่าเหตุแม้สักว่าความรักในพระองค์ทั้งหลายย่อมไม่มีแก่ภิกษุชื่อว่าธรรมราม แล้วก็ขึ้นบรรทัดมาอีก อันว่าภิกษุชื่อว่าธรรมราม คือเอาอะไรเอาโสก็ได้พอดียกธรรมารามโมขึ้นมาอันว่าภิกษุชื่อว่าธรรมรามนั้น ย่อมไม่กระทำซึ่งอะไร อาการ ย่อมไม่กระทำซึ่งอาการไม่สักว่าอาการปรึกษา ด้วยดีหรือซึ่งการปรึกษาด้วยดี กับด้วย ใครกับด้วยเราทั้งหลาย ว่า ได้ยินว่าอันว่าพระศาสดาจาก ปรินิพพาน อันว่าเราทั้งหลายจะกระทำอย่างไรหนอแล ดังนี้ ดังนี้มีสองดังนี้นะดังนี้ ดังนี้ อันว่าพระศาสดายัง ภิกษุให้ร้องเรียกแล้วซึ่ง ภิกษุชื่อว่าธรรมรามนั้นตรัสถามแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าเธอย่อมกระทำอย่างนี้จริงหรือดังนี้ อันว่าภิกษุชื่อว่าธรรมรามกล่าวถึงแล้วว่าข้าแต่พระผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ย่อม กระทำ อย่างนี้ จริงดังนี้ ไม่ใช่ประโยคแทรกนะคืออันว่าภิกษุชื่อว่าธรรมรามกล่าวทูลว่าข้าแต่พระผู้เจริญอาหารว่าข้าพระองค์กรมิย่อมกระทำเอวัง อย่างนี้ แล้วก็สัจจังจริงดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่าอันว่าเธอ กโรสิย่อมกระทำเอวังอย่างนี้ต้องมีเอวัง เขียนให้แล้วกัน อันว่าเธอย่อมกระทำอย่างนี้เพราะเหตุอะไรดังนี้อาภิกษุชื่อว่าธรรมราม เปิดตรงนี้อาหะ กราบทูลแล้วว่า กราบทูลแล้วว่า ได้ยินว่าอันว่าพระองค์ทั้งหลายจากปรินิพพาน โดยอันล่วงไปแห่งประชุมแห่งเดือนสี่ ก็ อันว่าข้าพระองค์เป็นผู้มีราคะไม่ปาดแล้ว ย่อมเป็นครั้นเมื่อพระองค์ทั้งหลายทรงพระชนอยู่นั้นเทียว อันว่าข้าพระองค์พยายามแล้วจากบรรลุซึ่งพระอรหันต์ ไม่ใช่ดังอันนี้ไม่ใช่ดังนี้นะอิตินี้แปลว่า เพราะเหตุนั้น ฉะนั้นเพราะเหตุนั้น อิตินี้แปลว่าเพราะเหตุนั้น เพราะเหตุนั้นก็คือเป็นเหตุวัฏฐะ อิติสัพเหตุวัฏฐะเพราะเหตุนั้น อันว่าข้าพระองค์ที่ประทานมาย่อมนึกย่อมคิดย่อมตามระลึกซึ่งธรรมอันพระองค์ทั้งหลายแสดงแล้วดังนี้เอาแค่นี้ ถึงตรงนี้ภิกขู สยกตาในอโรเจสุงอโรเจสุงไอบทกตุวาจกตถาคตสะสัมปทานะในอโรเจสุงพันเตอรปณะปีสัพอเปกตาเท่ากับสเนหมัตตังสเนหมัตตังวิเสนะของการนังการนังสยกตาในนัตถินัตถิอธิบทกตุวาจก ธรรมารามัสสะแก่สัมปทานะในนัตถิตุมเหสุความรักในพระองค์พยาปิกาธาระในสเนหะขีดเข้าครึ่งศัพท์จากนั้นตุมเหสุคือพยาปิกาธาระพยา จึงทราบพยาปิกาธาระ ในสเนหะ เข้าครึ่งศัพท์คิด ต่อมาโส
เสียตา
โสตุยกตาโสวิสนะของธรรมาราโมธรรมาราโมเสกตาในกโรติกโรติอนิบุตจตุวาโจนะสัพปริเสทะในกโรติก็เข้าไปเลขไหนก่อนได้กิรศัพท์
วิเศษนะ
อนุสวนถะสัทธาเสกตาในปรินิพายิสติปรินิพายิสติอนิบุตจตุวาโจไม่ยังเสกตาในกริสามะกริสามะอนิบุตจตุวาโจกิงนุสองสัพพุทธถาโขสัมมัจนาลังกาละอิติสัพสรูปะในตัวไหนเป็นตัวเปิด นี่ปรึกษา ด้วยดีปรึกษาพร้อม อันนั้นก็สัม มันตนะ ปรึกษาขีด จากนั้นอิติสัพก็เป็นสรูปะใน สัมมันตนะขีดแล้วก็อัมเหหิสาธจริยาเท่ากับสทิงสทิงซับ
คิด สัพพะ
ทัพพะหรือกิริยา
กิริยา
รักษากับ
ฮะต้องเป็นนามสิใกล้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันจะสรุปะในตัวนี้เลย ไอ้ตัวนี้มันจะสรุปะในตัวนี้แล้วถ้าเกิดเอาตัวนี้เป็นกิริยาสมะไอ้ตัวนี้จะทำไง
ใช่
ไอ้ตัวนี้จะทำยังไง
ใช่เห็นไหม
ไอ้ตัวนี้จะทำยังไง
ทัพพะ
แต่ละตัวนี้คือมันเป็นกริยานามมาแหละมันเป็นเสด็จมาแล้วเป็นตัวนามแล้วให้มันเป็นนามไปเถอะ แต่นั่นคือสัตทิงสัมก็เป็นทัพพะสมวายะใน
มะวายะ สัม
สัมมัตตนะอีแล้วก็จบยัง หมดแล้ว
ไปแล้ว
นี่แล้วก็ปีสัพอภิกถะเท่ากับสัมมัน
ตนะ
ตนะมตังสัมมันตนะมตังวิเศษณของอาการังอาการังอวุตตมะในกโรติในติสัพตัวนี้ก็เป็น อาการะใน อารูเจสูงข้างบน แล้วก็สถาเสกตา ในปุชิ
อาจารย์มันดังนี้สองรอบป่ะครับ
ดังนี้สองรอบเราสัมพันธ์ดังนี้หมดแล้วไง ก็นี่ไงอิติสัพตัวนี้สรุปะในสัมมันตนะขีด
อ๋อ
แล้วก็อิติสัพตัวนี้ก็อาการะในอาโรเจสูงเรายังเหลือตัวไหนอีก
ก็มาเกิน
มันจะเหลือตัวไหนอีกหมดแล้ว
คิดอะไรเพิ่มไหมล่ะ
คิดเพลินไป ต่อมาสถาสิกตาในปุชิปุชิอธิบทกันตุวาโจตามวิเศษณของธรรมารามังธรรมารามังอวุตกมะในปโกสาเปตวาปโกสาเปตวาอุภาการกิริยาในปุชิ กิรสัพอนุสวรถะตวังสิกตาในกโรสิกโรสิอธิบทกันตุวาโจ สัจจังก็ดีเอวังก็ดีกิริยาวิเศษณะใน โรสิอิติสัพอาการะในพุชิธรรมาราโมสิกตาในอาหะอาหะอหิบทกตุวาโจพันเตอรปณะอาหังสิกตาในกโรมิกโรมิอหิบทกตุวาโจสัจจังก็ดีเอวังก็ดีกิริยาวิสนะในกโรมิอิติสัพอาการะในอาหะสัทธาสิกตาในพุชิพุชิอหิบทกตุวาโจ ตวังสิกตาในกโรสิกโรสิอหิบทกตุวาโจ กิงกรณาเหตุในกโรสิเอวังสัพกิริยาวิเสนะในกโรสิอิติสัพอาการะในพุชิแล้วก็ธรรมาราโมสิกตาในอาหะอาหะอธิบทกตุวาโจเขาเรียกในกิรศัพท์อนุสวรถะตุมเหสิกตาในปรินิพายิสถะปรินิพายิสถะอธิบทกตุวาโจจาตุมาสัจเยนะตัตยาวิเสนะในปรินิพายิสถะจาสัพวักยารัมภะอาหังสิกตาในอัมหิอัมหิอธิบทกตุวาโจอเวตราโควิกติกตาในอัมหิตุมเหสุลักขณะในทรันเตสุทรันเตสุลักขณะกิริยาเอวะสัพอวะธรณะเท่ากับทรันเตสุแล้วก็อาหังสิกตาในปาปุริสามิปาปุริสามิอธิบทกตุวาโจวายมิตวาปุพพาการกิริยาในปาปุริสามิอาหาตังอวุตตมะในปาปุริสามิอิติสัพ
เหตวัฏ
เหตวัฏฐะคือสะพานทิ้งไม่ต้องเข้าไหนทั้งสิ้นเหตวัฏฐะอิติสัพเหตวัฏฐะ นี่ไงนี่ไง ต่อมาอันนี้ก็อาหังอยู่นี่อาหังเราขึ้นมา อาหังสยกตาในนี่อวัชชามิจินเตมิ
และ
และอนุสรามิเวลาเขียนสมันก็ใช้ไมยมกได้เลยก็คือ
มยมก
อาวัชชีมิจินตาจินเตมิและอนุสรามิอายิบท
กตุ
ตุวาจกแล้วก็ตุงเหหิอนะวิจกตาในเทสิตังเทสิตังวิเสนะของธรรมังธรรมังอวุตตมะในอวัชชามิจินเตมิและอนุสรามิเข้าสามตัวทั้งหมดเลยในอิติศัพท์ก็ อาการะในอาหะต่อมาแปลจบถึงจบคาถาเลยหมดเดียว อ่านว่าพระศาสดาประทานแล้วซึ่งสาธุการแก่ภิกษุชื่อว่าธรรมารามนั้นว่าอันว่าดีละอันว่าดีละดังนี้ ตรัสแล้วว่าวัตวะหรังตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันภิกษุตัวอยู่นี่อันภิกษุ ผู้มีคือวันตุปัจจัยตัวนี้ใช่ไหมใช่ไหม ใช่วันตุเป็นปัจจัยพัน ใช่ไหมทำไมวันตุตัวนี้ไปแจกอย่างใครเนี่ย
ผู้มีความรัก
วันตุตัวนี้ไม่ใช่ยังไง
ใช่ไหมครับอาจารย์
มันใช่แต่มันไม่ใช่อย่างพระควันตุเพราะว่าต้องเป็นตัวยามันต้องเป็นอะไรพระควตา เป็นอย่างบุริเสนะ ก็ได้นะอันตะ
ใช่ครับผมก็ว่าได้ดูตัวพี่ดี
แล้วแต่เขาจะแต่งมาเราพร้อมจะแปล ดูความภิกษุทั้งหลายอันภิกษุผู้มีความรักในเราแม้อื่นเป็นเช่นกับด้วยพระธรรมรามนั่นเทียวพึงเป็น เพราะว่า อันว่าชนทั้งหลาย กระทำอยู่ซึ่งการบูชาด้วยวัตถุทั้งหลายมี ไม่ใช่มีระเบียบก่อนมีระเบียบและของหอมเป็นต้น ชื่อว่าย่อมกระทำซึ่งการบูชาแก่เราข้างหน้านี้หาไม่ได้ แล้วก็อันว่าชนทั้งหลาย ปฏิบัติอยู่นั่นเทียวซึ่งธรรมอันสมควรแก่ธรรมชื่อว่าย่อมบูชาซึ่งเราดังนี้ตรัสแล้วซึ่งคาถานี้ว่า นี่อันว่าภิกษุไม่ใช่ดูก่อนนี่คือตัวประธานอันว่าภิกษุจะมาดูก่อนภิกษุทั้งนั้น อันนี้คือตัวประธานไม่ใช่เวลารับนะไม่เหมือนในเรื่องนู้นเรื่อง สัมภาระอะไรนู่นนั่นคือมีทั้งตัวอารัปนะมีทั้งตัวประธานแต่ตัวนี้คือประธานอันว่าภิกษุ นี่ผู้มีธรรมเป็นที่มายินดีผู้มีธรรมเป็นที่มายินดี ผู้ยินดีแล้วในธรรม ผู้ตามคิดอยู่ซึ่งธรรม ผู้ตามระลึกอยู่ซึ่งธรรมนี่คืออันตปัจจัยในพวกนี้คืออันตปัจจัยเหมือนกันแหละแต่ว่าเป็นอย่างภวันตะภวังแปลงสีกับ นตะเป็นอ่าง นั่นตัวนี้คืออันว่าภิกษุผู้มีธรรมเป็นที่มายินดีผู้ระลึกผู้ยินดีแล้วในธรรมผู้ตามคิดอยู่ผู้ซึ่งธรรมแล้วก็ผู้ตามระลึกอยู่ซึ่งธรรมย่อมไม่เสื่อมรอบจากพระสัทธรรมอย่างนี้ มาดูสัมพันธ์ สถาสยิกตาใน อาหะอาหะอายุกตุวาจกสาธุสองบทสาธุสองบทนะไม่ใช่สามนะสาธุสองบทลิงคถาอิติสัพ สรุปะในสาธุการังอันนี้สรุปะในสาธุการังแล้วก็ตัสสะวิเศษณะของธรรมารามสะธรรมารามสะสมทานะในทัตวาสาธุการังอรุตกรรมะในทัตวาทัตวาปุพพการกริยาในทัตวา แล้วก็พิกเวอาลปนะ เอาตัวไหน ปิสัพอเปกถาเท่ากับอัญเยนะอัญเยนะก็ดีสิเนหะวันเตนะก็ดีวิเศษณะของภิกขุนาภิกขุนาอะนะพิหิตกตาในภวิตพังภวิตพังกิตบทภาวะวาจกภาวะนะนี่คือภวิตพังที่ไหนนี่คือภาวะ เท่านั้น กิตบทเผาวจกแล้วก็มยิตัวนี้ เหลือข้างบนยังไม่ได้ทำมยิ ผู้มีความรักในเรามยิผยาปิกาธาระใน
สิเน
สิเนหะ
เอ
ไม่ขีด ขีดไม่ได้นี่คือวันตุปัจจัย มันลงวันตุปัจจัยมันคือตัวมันเองแล้วผู้มีความรักฉะนั้นมยิพยาปิกาธาระในสิเนหะวันเตนะไม่ต้องขีดทั้งสิ้น
บอกว่าขีดไงคนอื่นบอกว่าขีดไม่ได้
ต่อมาเอวสัพอวทารณะเท่ากับธรรมารามะสติเสนะธรรมารามะสติเสนะวิกติกตาในภวิตพัง หิสัพ เพราะว่าเหตุโชตกะชนาสิกตาในกโรนติกโรนติอนุบทกตุวาจกนามศัพท์สัญญาโชตกะเท่ากับกโรนตินาศัพท์ปฏิเสธนถาไมหังแก่สัมปทานะ
กโรตา
ในกโรติชื่อว่าย่อมกระทำเพื่อการบูชาแก่เราหาไม่ได้ฉะนั้นไมหังสัมปทานะในกโรติตัวหลัง
ติ
ในกโรติตัวนี้แล้วก็มาราคันธาทีหิวิเสนะของวัตถุหิวัตถุหิด้วยกรณะใน
วัตถุหิ กรณะ กะ
กโรตาบูชังอวุตกรรมะในกโรตากโรตาอัพพันตรกิริยาของชนะ ปูชังอวุตกรรมะในกโรติชนะสิกตาในปูเชนติปูเชนติอธิบทกตุวาจกนามศัพท์สัญญาโชตกะเท่ากับปูเชนติธรรมานุธรรมังอวุตกรรมะในปฏิปัจชันตาเอวสัพอวทรณะเท่ากับปฏิปัจชันตาปฏิปัจชันตาอภันตรกิริยาของชนะมังอวุตกรรมะในปูเชนติอิติสัพอาการะในวัตวาวัตวาอุภาการกิริยาในอาหะอิมังวิเสนะของคาถังคาถาวุตกรรมะในอาหะ ธรรมาคาถาธรรมาราโมก็ดีธรรมะระโตก็ดีอนุวิจินตยังก็ดีอนุสรังก็ดีวิเสนะของภิกขุภิกขุสิกตาในปริหายติปริหายติอยุบทจตุวาจกนัสสะปริเสทะในปริหายติอะไรอีกธัมมังอวุตกรรมะในอนุวิจินตยัง แล้วก็ธัมมังอวุตกรรมะในอนุสรังสัทธัมมาอปาทานะในปริหายติอิติสามสรุปะในอิมังคาถัง คือนี่ก็เป็นวิเศษนะตัวนี้ก็เป็นวิเศษนะตัวนี้เป็นอันตปัจจัยแต่มันอยู่หน้าตัวประธานก็ต้องเป็นวิเศษนะอันนี้ก็อันตปัจจัยแต่อยู่หน้าตัวประธาน ก็ต้องเป็นวิเศษนะคือทั้งหมดนี้เป็นวิเศษนะหมดเลยยกเว้นทุยพัฒน์ สองตัวคือธรรมังธรรมังข้างบนกับธรรมังข้างล่าง เข้าในอันตปัจจัยที่มันไปอยู่ข้างหน้านั่นเอง